อันนี้อองปูติแอนให้ดูนะคะว่าสี่แยกไปทางไหนบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตลาดแลงเด้อค่ะ ผู้ใดย้าย <laughs> จ้ะอันนี้ สองสามอ้าว
ค่ะวันนี้ขายขนมหวานนะคะ ขาย
ก่อนเลยนะคุณพี่ สวัสดีค่ะ ช่อง Finland Thai Garden นะคะ ตอนนี้นะคะ ยืนอยู่ตรงสะพานวัดสะเกตนะคะว่าตรงหัวสะพานที่ข้ามไปในงานแข่งเรือนะคะ เห็นอยู่ตรงข้างๆด้านหลังนี้ก็คือร้าน ทาโกยากินะคะ ของน้องๆนะคะมีขายอยู่มุมนี้ด้วยค่ะถ้าผู้ใดสนใจก็ตรงมาซื้อได้เลยด้วยค่ะ น้องๆน่าขายจากโมงเดี๋ยวไปสอบถามว่าน้องขายจากโมงคะ นี่นะคะ น้องมาขายประมาณออกสักประมาณ4 โมงเย็นแล้วก็ขายไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ มาแวะอุดหนุน น้องได้เด้อค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปข้างหน้าว่ามีอย่างสนใจเด้อค่ะ นี่ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งเด้อค่ะ อยู่ตรงมุมปากทางวัดสะเกตพอดีค่ะเนี่ย ทานไปมากับแวะมาอุดหนุนนะคะ อาหารตามสั่งนะคะ ร้านยานีโภชนานะคะ ฝั่งขวามือก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวซอสิรินะคะ อยู่ตรงนี้เด้อค่ะเนี่ย อันนี้ร้านเก่าแก่ดั้งเดิมเด้อค่ะ อยู่ตรงปากทางวัดสะเกตค่ะเนี่ย มีร้านมะขามหวานอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ร้านของฝากก็อยู่ตรงนี้เด้อค่ะ ติดร้านของผู้ใหญ่ยังหรือว่าร้านไม้นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ซื้อที่ตลาดนี่ก็ได้ค่ะ ตรงเข้ามาตรงร้านนี่เลยค่ะ ร้านข้าวสารเครื่องใช้ไฟฟ้านะ นี่นะคะ จุดเดิมก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็มีสามล้อจอดอยู่นี่นะคะปากทางเข้าตลาดเด้อค่ะนี่แม่ค้าลูกชิ้นก็อยู่ตรงนี้สามล้อก็อยู่ตรงนี้เด้อค่ะ นี่นะคะ ร้านผัดไทยโบราณด้วยค่ะ เพิ่นขายมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วเพิ่นก็มาเปิดร้านตอนช่วงค่ำๆค่ะเป็นเตาถ่านค่ะ แม่ค้าแซ่บๆเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้เด้อค่ะ ร้านผัดไทยของเพิ่นตั้งอยู่ตรงกลางสี่แยกพอดีค่ะ อันนี้ก็ร้านเจ๊กเซ็งดั้งเดิมเด้อค่ะเนี่ย ตอนนี้นะคะอยู่สี่แยกหล่มเก่านะคะสี่แยกหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่จะมีงานแข่งเรือวันที่ 29 30 แล้วก็ 31 นะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ งานขายร้านค้าร้านขายก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ไปจนถึง 31 ตุลาคมนะคะ 2566 นะคะ แต่ตอนวันนี้นะคะ ช่อง Finland Thai Garden นะคะ จะมาเก็บบรรยากาศนะคะ ตลาดหล่มเก่า100 ปีของเรานะคะ ในอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อยู่ด้านหลังก็คือสี่แยกอำเภอหล่มเก่านะคะอำเภอหล่มเก่าเราก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้แพนให้ดูนะคะ ว่าสี่แยกไปทางไหนบ้างนะคะ โอเคค่ะ ที่เห็นอยู่ไกลๆก็คือภูทับเบิกนะคะ นี่ถ้าจะไปภูทับเบิกก็ต้องข้ามสะพานวัดทุ่งธงชัยที่จะมีงานแข่งนะคะ ตรงไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ขวามือนะคะ ขวามือก็สามารถเดินทางไปจังหวัดเลยภูเรือได้นะคะ ออกทางภาคอีสานชัยภูมิหรือขอนแก่น สามารถเดินทางทางภาคอีสานได้ค่ะ อันนี้สายในนะเขาเรียกว่าสายเลี่ยงเมืองนะคะ สามารถเดินทางไปอำเภอหล่มสักได้นะคะ ถ้าไม่ต้องการ หลีกเลี่ยงรถเยอะๆก็เดินทาง ไปสายในได้เขาเรียกว่าสายบ้านบึงนะคะ คือตลาด ห้องแถวเก่าตลาด100 ปีนะคะ คืออำเภอหล่มเก่านะคะ นี่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างหน้าว่าตึกรามบ้านช่องนี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะคือห้องแถว ห้องแถวที่เป็นของอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นอาคารเก่าแก่ มาเนิ่นนานนะคะ ประมาณ100 กว่าปีนะคะ สองข้างทางก็จะมีร้านค้านะคะ นี่ค่ะ ตรงไปข้างหน้าก็คืออำเภอหล่มสักนะคะ สามารถเดินทางไปอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ได้นะคะคือศูนย์ปฏิบัติการนะคะ ศูนย์ปฏิบัติการจราจรนะคะ ของสภาอำเภอหล่มเก่านะคะ ถ้าท่านมีเหตุด่วนเหตุร้ายก็ ตรงมาตรงนี้นะคะ ก่อนจะถึง นี่ก็อีกซอยนึงเด้อค่ะ เป็นซอยของเข้าโรงเรียนเด็กน้อยนะคะ โรงเรียนประถมโรงเรียนหล่มเก่าค่ะ ไอ้คุณตาเนี่ยเฮทูนอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนี้ร้านขายสมุดดินสอค่ะ สี่แยกหล่มเก่านะคะ อันนี้หลังตลาดด้วยค่ะ เข้าไปหลังตลาด ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างค่ะ นี่นะคะ ร้านหล่มเก่ามอเตอร์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อยู่ปากทางเข้าตลาดพอดีค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ นี่ในตลาดค่ะ ถ้าเลี้ยวเข้ามานี่ก็เจอตลาดแลงเด้อค่ะ ตลาดแลงของอำเภอหล่มเก่าเด้อค่ะ สามารถเดินทะลุจากสี่แยกแล้วก็เข้ามาตรงนี้ได้ค่ะ ข้างในก็มีร้านขายเสื้อผ้านู่นนี่นั่นค่ะ อุปกรณ์พวกเกี่ยวกับการ เสื้อผ้าทำงานนู่นนี่นั่นนะคะ บริการนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้เด้อค่ะ อันนี้แม่ค้าขายแกงอยู่ตรงนี้นะคะ ขายยังไงคะ
ขายถุงละ30ครับ
อันนี้ถุงละ30นะแกง ตลาดแลงเด้อค่ะ อันนี้
สองสาม นี่คือสลัดผักค่ะ สลัดผักธัญพืช อุดมด้วยสารอาหารทุกอย่างอร่อย อันนี้สลัดโลนะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม original
ขายที่ไหนเอ่ย
ขายที่
ตลาด 100 ปีหล่มเก่าใช่ไหม
ปีหล่มเก่า
โอเคค่ะ
ประตู 2
จ้า ค่ะ กล่องเท่าไหร่ กล่องเท่าไหร่
50 บาท
50 บาท 50 บาทนะคะ โอเคค่ะ
ถุงละ 20 บาทค่ะ ขายอยู่ที่ตลาด 100 ปีหล่มเก่านะคะ หน้าวัดสะเกดประตู 2 นะคะ หวานกรอบค่ะ
แซ่บหลายหลาย
แซ่บหลายหลาย มีทั้งมะม่วงด้วยนะคะ
จ้า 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 อันนี้นะ นี่ของสดของแห้ง จ้า อ้าว ผู้ใดซื้อหอมซื้อกระเทียมก็ตรงเข้ามา ตรงเข้ามาปากทางเด้อค่ะนี่ 100 ปีนะคะ มาขายข้าวหลามช่วยแม่ค้านะคะ สามบั้งนี่ 50 บาท ราคาถูกนะคะ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ เร่เข้ามา เร่เข้ามานะคะ มาซื้อข้าวหลามตรงนี้นะคะ ปากทางเข้าตลาดหล่มเก่า 100 ปีนะคะ อร่อยนะคะ แซ่บหลายหลาย จ้ะอันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงนะคะ ขายดีโบ อันนี้ไส้กรอกด้วยค่ะ ข้าวนะคะ นี่ค่ะ บัวหิมะหมกปลาซิว
หมกปลาฮักไว้ตรงนี้
จ้า
ใบค่ะ
ของดีหล่มเก่า ตลาด100 ปีหล่มเก่านะคะ นี่นะคะ ตลาดแลงเด้อค่ะ ตลาดแลงเด้อค่ะ มีอาหารการกินเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเนี่ย อันนี้ใครผู้ใดมาซื้อแกงกับอุดหนุนนะคนนี้นี่ แกง พริกไข่พะโล้
ตลาด สายหรอก
จ้าอันนี้นะคะแม่ค้าขาย ปลา
ชีปลา
10
เขย่าไก่พะเนงพะโล้แกงสับปะรด แกงหอยที่สระหอยที่โคกหนองนา
โอ้
แต่สระนี้ค่ะไม่ใหญ่
เดี๋ยว
ลืมเองนะ
บ่ลืมหรอก
หักมุกที่สวนค่ะ
โอ้นี่กล้วยหักมุกนะคะ
อันมีแบบเค็มแบบหวาน
โอ้แบบเค็มแบบหวานเนาะ นี่นะคะ นี่ก็ทำเองหรือ
นี่น้องเขาเอามาเราก็มาแพ็คเอา
อืม
น้องอยู่ระยอง
เจอแล้วข้าวเม่านะคะนี่ข้าวเม่า
เรามาซื้อพร้อม หมกนกเห็ด มกกลับง่ายเหรอวะเฮีย
คะ
ตาด้วย
โอ้อันนี้ขายกล้วยนะคะ กล้วยนะคะ
ทำคอนเทนต์แล้ว แหมมีคนโบราณ วัดตลาด
อันนี้สุก
แล้วก็ไม้นั่นแหละ
โอ้ ตรง
อันนี้ผักใบสลัดปัดรางวัลที่หนึ่งนะคะ คุณพี่ขาตลาด100 ปีนะคะ
เออ
ผักมีผักกันจองด้วยมีรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ
โอเค อันนี้
คนโบราณขายก็อายุเยอะ
ผม อันนี้หวานนะคะ ของหวานนะคะ สองสามอ้าว
ค่ะวันนี้ขายขนมหวานนะคะ ขายทุกวันมีบัวลอย มีกล้วยบดชี มีตะโก้ มีสาคูค่ะถุงละ10 บาทจ้า อร่อยอร่อยค่ะ
ค่ะ อ้าว
ค่ะต้มแซ่บนะคะ มาตลาด100 ปีค่ะ ที่ตลาดหล่มเก่านะคะ มีต้มแซ่บต้มจืด มีต้มมะระต้มฟักหอมค่ะ
ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ถุงละ40
อ้าว40 บาทถูกถูกนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ
ต้มจืด
มีเงิน 40 บาทก็ซื้อได้แล้วนะคะ ใช่บอกไหมคะ โอเคค่ะ
รับปลา เฮ้ยมันก็เลยว่า ยำเซฟ
อันนี้อองปูติ อองปูแล้วก็น้ำขี้ปูด้วยค่ะ
จ้าน้ำขี้ปูปูดอง
ปูดองนี่
อันนี้ออดปู
ออดปูเออ ออกลมเก่าด้วยค่ะ แม่ค้าไส้กรอกอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้ดอกแคเด้อค่ะ โอ้ยหมูหมูนะคะ นี่แม่ค้าสวยๆตรงนี้นะคะ นี่ โอ้ยของกินของยากหลายจังเด้อค่ะ
มะขามปี10ค่ะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ค่ะ แม่บัวลอยค่ะ
ขายอยู่ไหนเอ่ย
ที่ตลาดสด หล่มเก่าค่ะ
100 ปีเนาะ
จ้า
จ้า นี่ค่ะ อันนี้อาหารลาวๆบ้านเฮาเด้อค่ะ แกงนางหวาน ลาบเทา ซุปมะครัวเด้อค่ะนี่อยู่ตรงนี้เด้อค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะนี่ ขนมอยู่ตรงนี้นะคะ ขนมหวานนะคะ ชิ้นเท่าไหร่เอ่ย
ชิ้นละ10 บาท
ชิ้นละ10 บาทเองเด้อค่ะ อยู่ตรงนี้เด้อค่ะ พวกแกงหน่อไม้สดเด้อค่ะเนี่ยแล้วก็ซุปมะครัว ลาบเทา แกงนางหวาน แกงขี้เหล็กว่าอาหารไทยลมลาวๆบ้านเฮานี่เป็นตาแซ่บเด้อค่ะตรงเข้ามาสามารถ เข้ามาซื้ออาหารการกินได้เด้อค่ะ อยู่ตรง หลังศูนย์การ บริการท่องเที่ยวแล้วก็สามารถเข้าปากทางวัดสะเกตได้เด้อค่ะ นี่ข้าวซอยข้าวซอยนี่อาหารหลายค่ะเนี่ย บ่แพงค่ะ20-30 บาทค่ะ นี่ลุงตองนั่งขายปลาอยู่ตรงนี้ลาบปลานะคะ กับผักใส่อาหารลาวๆนะคะ ด้วยค่ะฝั่งนี้ ผลไม้นะคะ ผลไม้อยู่ตรงนี้นะคะ เข้ามาในตลาด100 ปีนี้สามารถ ให้พกมาหลายๆเด้อค่ะพกมาน้อยบ่พอซื้อได้แฮะ หมูย่างนะคะ แล้วก็นี่ปลาเผา เป็นไก่ปิ้งไก่ย่างนะคะ น้ำเต้าหู้อยู่ตรงนี้เด้อค่ะนี่ ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่างนะคะแม่ค้าสวยๆค่ะอ้าว
จ้า10 บาททุกไม้นะคะค่ะอยู่ที่หล่มเก่านะคะอยู่ที่ตลาดสดหล่มเก่านะคะบ้าน หล่มเก่า
โอเคค่ะ ต้มสุกลาบสุก หน่อย ต้มสุกลาบสุก
หอมแดง ผักชีหอม แล้วก็พริก ป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา ชูรสนิดนึง มะนาว เสร็จเรียบร้อย
ไข่ก็มีนะคะนี่
ไข่หนึ่งครับ อันเล็กครับ
นะคะ
อันนี้ขนมโบราณเด้อค่ะนี่ขนมโบราณ
ถุงละ10 บาทค่ะ
โอ้ปลาทูแท้ค่ะ
ปลาทูแท้นะคะ ผักหญ้าก็มีด้วยค่ะ
ค่ะ25 บาท พี่เอาอะไรล่ะนะ
อ่า เอา สั่งเลยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสั่งเลยจ้า เอาต้ม คุณยายขายแจ่ว กับข้าวแลงเด้อค่ะเนี่ย นี่ ค่ะก็มีนะคะ อ๋อแซ่อิ่มเพชรบูรณ์เหรอคะ
เห็ดค่ะ
เห็ดอยู่ที่ ส้มผักปลา จ้ะ นี่เห็ด เห็ดก็มีขายนะคะ นี่หมกปลาซิว หมกปลาซิวหมกนู่นนี่นั่น ต้มจืดนะคะนี่ ไส้กรอกนะคะ นี่ ตลาด นี่
บ่ได้ไปขายในงานแข่งเรือเลยมะกอกับมะถั่วดินขายมะกอมะถั่วดินข้าวจี
ดิ
แล้วปีนี้ลูกแกง
จ้ะ
มา ตัวเองบ่ว่างไปเข้าเรียนแด่เรียนแด่
โอ้
บ่ให้แม่ไปอ่ะ
<laughs>
เลยนะพี่
นี่ขายค้าขาย
มาก็ซื้อเด้
จ้ะ
หิ้วไป
นี่น้ำพริก ผักกระโถน แกงหอยขม กากหมู ลาบติลาบ ซุปมะเขือ แล้วก็ หมกหน่อไม้ หมกหม้อ แล้วก็อันนี้เมี่ยงของคุณยาป้าลอยข้าวเหนียว แบ่งกับท่านประหลัดคนละครึ่งกันซื้อมา10 บาทด้วยค่ะ นี่ค่ะไปตลาดมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ให้เบิ้งให้เบิ้งอย่างค่ะหอยค่ะ นี่ มาเด้อค่ะมากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะเนี่ย มา วันนี้ ไปทายตลาด100 ปีมาเลยได้ หมกหน่อไม้หม้อมาค่ะ คุณยายค่ะ แล้วก็แจ่วมะเขือค่ะ
แจ่วมะเขือ น่าจะ อร่อย
แจ่วมะเขือแซ่บบ่ แซ่บเนาะ แล้วก็ มอนอย่างก่อน ก็อย่างให้เลยเดี๋ยวเขาเรียก
น้ำตกเหรอ
เออน่าจะใช่หรือเปล่า น้ำตกสุกเออ น้ำตกสุกเนาะ ลองชิมสิคะ แล้วก็
แกงหอยสำคัญ อืมใช่ใช่น้ำตกอยู่
อืม
ชิมดู
อันนี้มันเข้าติดมือเนาะเอามันๆอันนี้ อืมออก จาน แซ่บบอกแซ่บหลายๆเนาะ <laughs> นี่อร่อยเนาะ
อืม
นี่ค่ะ ขอกินข้าวก่อนเด้อค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you very much Kiitoksia tulee กาสโอเคนะ Subscribe นะคะSubscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปนะคะ โอเคค่ะ Thank you bye bye goodbye นะเกมีนะเกมี love you.